ไม่มีอะไรครับ เหงาแต่ไม่อยากไลฟ์ใน ไอ จี เพราะว่า กลัวคนเห็น กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ มาไลฟ์กิน ต้มจับฉ่ายฝีมือแม่ครับ กินข้าวกับต้มจับฉ่ายฮะ ฝีมือแม่ด้วยนะ กินไหม มากินต้มจับฉ่ายบ้านเราไหม อร่อยนะ ไม่ต้องสงสัยนะทุกคนเหงา เลยมาหาเพื่อนคุย เพราะว่า ไอ้ฟอยไม่ว่าง ตอนแรกว่าจะ ไปเที่ยวกันต่อ แต่ไม่ว่างแหละ อืม ดูต้มจับฉ่ายสิ อร่อยนะ ไม่ต้องชวนเพื่อนมาดูเยอะนะ เขิน หนีใน ไอ จี มา ตอนนี้ TikTok ก็คือล้างมากเลยเพราะว่า บุ๊กไม่ได้ เล่นเลย อุ๊ย ข้างบนนี้ไม่ต้องสงสัยนะฮะ ยาฆ่ามดฆ่าแมลงฆ่าปลวกฆ่าทุกอย่าง อันนี้คือใช้เสร็จหมดแล้ว ใช้หมดแล้ว เอามาตั้งแบบ decorate ไว้ <laughs> ไม่รู้ทำไมแม่ถึงตั้ง น่าจะยังใช้ไม่หมดแหละ แต่ว่ามีทุกมีทุกยี่ห้อ แม่ตั้งน่าจะเอาไว้โชว์ สีสวย ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่นะฮะ คนนะครับ อะไรนะ TikTok มันบีบหน้าฉันด้วยอ่ะดูดิ ดูจาก ดูจากเส้นตรงเนี้ย ทำยังไงให้มันไม่บีบอ่ะ กดตรงไหนหน้า ฟิลเตอร์หรอ ฟิลเตอร์หรอ แต่งสวย นี่ โอเค นะน้อยลงแล้ว แจ่ม สวัสดีครับ น่ารัก <sighs> ฉันอายุยี่สิบเจ็ดแล้วนะ เมื่อไหร่ฉันจะหลุดออกจากคำว่าน่ารักสักทีนะ อืม เศร้าว่ะ แต่เท่มันก็เหนื่อยนะ มันต้องดึงหน้าตลอดเวลา ช่วงนี้ กลับมาอยู่บ้านแล้ว เพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าคอนโดแล้ว <laughs> หลอกเล่น ช่วงนี้คิดถึงป้ากับแม่ก็เลยมาอยู่บ้านนะครับ แต่ว่าว่าจะอยู่ยาวๆอุ๊ยใครส่งอะไรให้ซุกี้เหรอ อืม Speak English please Hello My name is Book นะจ๊ะ ทุกคน My name is Book นะจ๊ะ I'm eating อยู่นะจ๊ะ อร่อย Delicious สุดๆ <laughs> จะโดนด่าไหมอะ ฮัลโหลบุ๊กสวัสดีครับ กินต้มจับฉ่ายฝีมือแม่อยู่ครับ ช่วงนี้บุ๊คพยายามกินอาหารคลีนอยู่นะครับนี่ คลีนไม่คลีนให้ดู ผัก ผักล้วน ไม่มีหมูผสม <laughs> แม่ใส่แต่ผัก บอกแม่ว่าอยากกินอาหารคลีน ต้มจับฉ่ายก็เลยทั้งหม้อมีหมูอยู่ประมาณ สิบชิ้น ผักอีกประมาณแปดโล นี่คืออาหารคลีนของแม่บุ๊กนะฮะ กินกันเป็นวัวไปเลยทีเดียว กินให้เหมือนวัว ไหนบอกไม่อยากน่ารักไงลูก ก็ไม่ได้อยากน่ารักนะ พยายามเท่อยู่ครับ แต่ว่าเหนื่อยอ่ะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้อยากน่ารักด้วยนะ อาจจะเป็นเพราะหน้าฉัน คนเลยคิดว่าฉันน่ารัก ฉันว่าอย่างนั้น แต่ inner ฉันเป็นคนเท่ แต่เท่ก็เหนื่อย เพราะฉะนั้น ฉันเป็นใคร ฉันเป็นใครเนี่ย ฉันเป็นใคร โห คนดูพันสามแล้วเหรอ สวัสดีครับ อย่าไปชวนเพื่อนมาดูเยอะนะ อุตส่าห์หนีมาจาก ไอ จี คนที่เข้ามาใหม่ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่คือ บ้านบุ๊กเองนะครับ ไปอ่ะแสดงว่าแบตบุ๊กหมดนะ งั้นบุ๊กก็จะไลฟ์จนกว่าแบตจะหมดเลยแล้วกัน อร่อยไหม อร่อยสิ ฝีมือแม่อร่อยอยู่แล้ว มีใครติดฝีมือแม่บ้างอะอยากรู้อะแบบ กินที่ไหน ก็อร่อยกว่า <laughs> ก็อร่อย แต่ว่าก็คิดถึงฝีมือแม่อยู่ดี มีไหม เนาะใช่ไหม ไปกินที่อื่นอร่อยนะ อร่อยกว่าแม่ทำ <laughs> แต่ว่ามันติดฝีมือแม่ ไม่ แม่ฉันทำอาหารอร่อย จริงๆ จะเป็นลูกสะใภ้บ้านฉันได้ เดี๋ยวให้แม่สอนทำ โอเคไหม ทุกคนถ้าไลฟ์มันปิดก็คือบุ๊กแบตหมด นะเพราะว่าน่าจะน่าจะใกล้แล้วล่ะ ลาก่อน ขี้เกียจชาร์จแบตแล้ว ยื่นใบสมัครได้ที่ไหนครับหน้าบ้านเลย ใส่กล่องจดหมายไว้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเซ็นรับเรื่อง อืม ทุกคนวันนี้มี Live House ด้วยนะ ถ้า คิดถึงกันก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ มีพี่ออฟบุ๊กแล้วก็ฟอร์ด กี่ทุ่มนะ สามสี่ทุ่มใช่ไหม สี่ทุ่ม ไปดู Live House กันได้นะครับ อืม ใช่ สี่ทุ่มแหละใช่ไหม ใช่ไหมสี่ทุ่มป่ะครับ สี่ทุ่มป่ะ จำไม่ได้อะ วันนี้ Live House กี่โมงอ่ะทุกคน สี่ทุ่มป่ะ สี่ทุ่มใช่ ทาง YouTube เบอร์ ทาง YouTube นะครับสี่ทุ่ม แต่รายการน่าจะมีตั้งแต่สองทุ่มแล้วล่ะ อืม บุ๊กบุ๊กจะถูกหวยอีกไหม นี่เล่าให้ฟังเมื่อวาน เมื่อวานไปไหว้หลวงพ่อโสธรมาใช่ไหมฮะ ได้เลขหนึ่งเก้ามา เขย่าเซียมซีอย่างเงี้ย เลขหนึ่งเก้าหล่นมาปุ๊บ บุ๊กก็ รู้แหละต้องไปซื้อเลขอะไร รู้แหละต้องไปซื้อเลขอะไร สรุป